อง แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับบอสซีเอ็มครับ
สวัสดีครับนูนณัฐรัตน์ครับ
เย้
วันนี้เราจะมา spoil โชว์อะไร
จิ้นกันนะครับโอ้
โอเค ในคอนนี้เราจะเจออะไรบ้างคะบอสโนอึล
ครับผมในคอนนี้เราก็จะเจอบอสกับโนอึลครับผม
เอ้ไม่ใช่มีเยอะกว่านั้นครับทุกคน บอกเลยว่าในฐานะที่เราเป็นตัวแทนฝั่งคู่จิ้นแล้วกันเนาะเราจะมาบอกว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่าเช่น
อ่าใช่ครับผม อ่า เช่น ร้องอืม
เออ
ฮะ
เล่น
อ่า
เอ้ย
เต้น
เอ้ย
ระบำ แต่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 ไม่ได้อะ
อ่ะฮะ ไม่ใช่ เราไม่ได้มาเต้นระบำให้ทุกคนดูอ่า
อ่าเรามาทำอะไรฮะ
เรามาเต้นสเต็ปเท้าไฟอ่าบอกเลยเวทีนี้ต้องลุกเป็นไฟแน่นอน
อ๋อ ใช่แล้วฮะผมก็วันนี้นะฮะเราก็มาแอบ spoil เล็กๆน้อยๆนะฮะให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมเพราะว่า
อืมใช่ครับผม บางคน
จริงๆเนี่ยจะอยากจะบอกว่า คอนเสิร์ตเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเราเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
อืม
โอเค
ว่า
ในฝั่งฝั่งของคู่จิ้นมีใครบ้าง
ฝั่งของคู่จิ้นมีใครบ้างครับคนที่หนึ่ง
อ่า
แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือบอยไม้บอยไม้
อ่าบอยไม้
บอสครับผม
<laughs>
และนอนหนู
อ่า น็อตครับเอ้ยไม่ใช่โนอึลครับผม
นั่น โนอึลฮะ ครับผมก็คู่จิ้นคู่ที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นพวกเราสองคนเลยนะฮะเอบอสโนอึลครับผมแล้วก็ค่ที่สอง
ใช่ครับผม อ่ามาถึงูคู่ต่อไป พี่คนนี้เนี่ย
พี่คนนี้
ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้เหมือนกัน
อ่าผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อ่า
พี่บุญครับผมนี่
อ่าพี่บุญนะครับผม
พี่บุญพี่บุญเปรมบุญเปรม
พี่บุญเปรมนะครับผม
ครับผมคูเปอร์บอยเซฟจีครับผม
ครับผมแล้วก็
แล้วก็
พี่หยินแล้วก็พี่วอครับผม
พี่ยิน ใช่ครับผม
โอเค แล้วในคอนเสิร์ตเนี้ยค่ะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
<coughs> ถ้าพูดถึงความตื่นเต้นแล้วก็เต้นตื่นมากกว่าครับ
เฮ้ยตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่า ต้องบอกว่าที่นั่งคนก็แบบเยอะมหาศาลเนาะใช่ไหมแล้วแบบเราต้องมาเจอกับรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ทั้งฝ่ายยับที่แบบมีแต่ความสามารถอ่ารุ่นพี่คู่จิ้นหลายๆคู่ที่แบบว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเองให้แบบสู้พี่ๆเขาเหมือนกันอ่า
อ่า อืม อืม ใช่ครับผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะว่า stage เนี่ยลุกเป็นไฟแน่นอนความยาวแปดเมตร
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เราจัด
ไปวัดมาเหรอ
เอ้าเฮ้ยยาวจริงนี่เราจัดถึงกลางสนามบอลเลยนะทุกคน
ใช่ครับผม
เออกลางสนามบอลนี่คือแบบ stage คือยาวออกมาแน่นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ทุกคนไม่ต้อง ทุกคนไม่ต้องกลัว ว่าแบบ
อืม
จัดในสนามบอลแล้วแบบมันจะร้อนไหมมันร้อนอยู่แล้วทุกคนแต่
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดแอร์
ไม่ไม่ไม่แต่ร้อนกว่าสนามบอลคือ
คืออะไร
คือพวกเราครับผมอ่า
อ่า
มันร้อนขนาดไหน มันร้อนขนาดไห
ร้อนขนาดไหนฮะ
ร้อนขนาดไหน
อุ๊ยถ้าร้อนขนาดไหนผมว่า
ร้อนกว่าอากาศเมืองไทยอะครับ
เฮ้ย
เออ
ผมว่าก็ได้อยู่นะก็ร้อนแบบอาจจะเต้นๆอยู่แล้วถอดเสื้อหรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ย
แรงเกิน
แรงเหรอ
ไม่โอเค
นี่คุณนี่คุณฟิตขุนเพื่อการนี้หรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ยโป๊ะเหรอ
<laughs> ใช่แล้วฮะร้อนแรงแน่นอนยิ่งกว่าไฟ
ครับ
แล้วโชว์พิเศษของบอสกับโนอึลล่ะคะ
ประเทศไทย ครับผมโชว์พิเศษของพวกเราทั้งสองคนนะฮะผมก็แน่นอน เนาะอย่างอย่างผมเนี่ยก็ร้องเพลงนะครับผมก็
อืม
มีเต้นบ้างได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยอย่างโนอึลนี่ก็จะก็จะร้องร้องแล้วก็เต้นเหมือนกันอ่าแน่นอนว่าเราน่าจะได้เห็นโชว์พิเศษจากพวกเราทั้งสองคนแน่นอนครับผม
ไม่นิดนะ อ่า อ่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราสองคนชอบอยู่แล้วใช่ไหมอ่า
ใช่ฮะแล้วก็พูดเลยว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำด้วยครับ
ใช่มีการเตรียมตัวมีการคุยเรื่องเพลงกันอย่างหนักเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเพลงอะไรไปโชว์ดีอ่า
ใช่แล้วฮะ
เขาบอกว่าเพลงนี้ดูแบบดุดันมากเลยใช่ไหม
โอ้
มันจะธรรมดาได้ยังไงดุดันเออไม่ใช่
ดุดันไหม ดุดันดุดัน เพลงดุดันมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวทีต้องลุกเป็นไฟแน่นอนนะอันนี้ความคิดส่วนตัวเลยเนาะ
ใช่
ในในฐานะที่เราเป็นแบบคนที่คิดโชว์เองด้วยอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมมีมีส่วนร่วมในการคิดโชว์
อ่าเราเลือกเพลงเองอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมอ่าแต่เราเป็นคนเลือกเพลงเองนะ
ใช่
อ่าไม่ว่าจะเป็นเพลงร้องหรือเพลงเต้นเนี่ยอ่าบอกเลยว่าแบบเลือกมามันจะแบบมันจะไม่ร้อนแรงได้ยังไงอ่ะอ่าใช่ไหม
โอ้ย นะฮะผมโลกต้องจดจำนะ
เอ้ย
เฮ้ย
บอกเลยทุกท่านถ้าใครที่กำลังคิดว่าแบบเอ้ยมันอยากมาดูบอสโนอึลแบบจะได้เห็นบอสโนอึลร้องเพลงเพลงเดียวหรอแล้วกี่เพลงไม่ใช่บอกเลยว่าเราอยู่เต็ม
อืม
stream เราอยู่จนแบบจบงานอ่า
ใช่ เอาเรียกง่ายๆคือเราจะอยู่แทบทั้งโชว์เลยครับผมและ
ใช่ครับเราจะเสนอหน้าให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนครับผม
และไม่ใช่แค่แค่เราทั้งสองคนนะทุกทุกคนเลยครับรวมถึงห้าคู่จิ้นแล้วก็พี่ศิลปินค่ายยับเนี่ยก็คืออยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะไม่ใช่ว่าออกมาเพลงเดียวแล้วก็เอ้าไม่ได้ดูแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนก็คือแบบเราจะได้เห็นเราจะได้
ใช่ครับผม ไม่ใช่ทุกคน บอกเลยว่า
ดูทั้งความสามารถทั้ง skill นะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีศิลปินเก่งๆตั้งเยอะนะอ่า
อ่า เออ perform เต็มที่แน่นอนบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จะได้เห็นแบบโชว์ยิ่งใหญ่อลังการได้เห็นเพลงต่างๆที่แบบไม่เคยเห็นเราหรือคู่จิ้นอื่นๆหรือว่าพี่ๆยับจัดที่ไหนมาก่อนแน่นอนอ่า
ใช่ฮะ ใช่แล้วครับ
แฟนๆเชื่อไหม ไม่เชื่อ
เชื่อเถอะ
แฟนๆเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เชื่อไหม
เชื่อเถอะ
ไม่เชื่อ
เชื่อไหม
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเกมฝึก skill พิสูจน์กันหน่อยว่าเป็นว่าเป็นตัวจริงกันหรือเปล่า
<coughs> ผมมาตัวจริงอยู่แล้วนี่ไงตัวจริงอยู่แล้ว
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยใช่บอสหรือเปล่าเนี่ย
ตัวจริงสิ ตัวจริงสิ
ด่านแรกกติกา
ครับผม
จงบอกชื่อเพลงให้เร็วที่สุดจากศิลปินที่เห็น
โอ้ย
ครับ
ได้เลยครับ
หนึ่งสองสามทิวลิเบิร์ด
คิดแต่ไม่ถึง คิดชื่อเพลงคิดแต่ไม่ถึงครับผม
ถูกไม่ถูก
เฮ้ยถูกไหมถูกฮะ
ถูกค่ะ
ให้นี่ผมผมสามารถร้องเพลงได้เลยไหมฮะอยากให้ผมร้องเลย
ไม่เกินเจ็ดโน้ต
อืมอืม
ไม่เกินเจ็ดโน้ต
ตื้อดื้อดื้อ
<coughs> เออน่าได้อยู่ฮะ
โอเคคนที่สอง บอดี้สแลม
อกหักครับ
ถูกไหมคะ
เอาอกหักเหรอ
เอออกหักละช่วงเนี้ย
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อันที่สามโปเตโต้
อ้า
รักแท้ดูแลไม่ได้
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
คิดเพลงเดียวกันเลยนะรู้ปะแต่นึกนึกไม่ออก
แบ็คพิงค์
Let's Kill This Love ครับ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
อ่า Run
ถูกค่ะ คนถือยังงงอยู่ แม่เพิ่ง
Sad อย่างบ่อยทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย ทรงอย่าง bad ครับเนี่ย
อ่ะ รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คุณและคุณเท่านั้น
แรงสู้ธนทัศน์
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถูกค่ะ เอ๊ และอันสุดท้าย
อย่ามาเล่นกับไฟ
Fire Fire ไฟบอยเฮ้ยไฟบอย
ไฟบอย เอ้ย
นั่นแหละ
โอเค
เราเคยฟังยาม
และสุดท้าย
และ
บอสโนอึน
มาสกันเลิฟครับ
My strongest love เอ้ย
แหม
อ่าได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย ขออภัยนะฮะ
เอาหมดแล้วเหรอครับ
ถ้า
หมดแล้ว
เอ้ย
ถ้าผมและ โนอึนพูดชื่อเพลงผิด ต้องขออภัย
โอเค
ขออภัยจริงๆครับ
พี่ๆศิลปินทุกๆคนด้วยนะ
โอเคคะแนน
ครับผม
เสมอค่ะ
อ๋อเสมอ
โอเค จากเพลงเราจะมาดูกันว่าทั้งสองคนเนี่ย มี skill การ dance จริงหรือเปล่า
อ่า
อ่า
อ่ะขยับขยับขยโยกเอวหน่อยไหน มี skill dance จริงเหรอ เฮ้ยเ
เฮ้ย
ใครอยากโชว์ก่อน
ขา
ใครอยาก
ให้เขาเลยครับคนนี้เขาเป็นอะไรนะครูสอนเต้น
คนนี้เลยครับผม
<laughs> head dance head dance
ใช่ผมเป็นครูสอนเต้นอาราบิกอยู่ตรงสวนเบญเนี่ยแหละครับผม
ใครอยากโชว์เปล่า ใครอยากจะปล่อยก่อนเปล่า
ให้คนนี้เลยเรื่องเต้นเรื่องเต้นให้คนนี้เลยฮะ
อุ้ย เต้นอะไรอะครับ
คนนี้เขาเขาของเขาเยอะนะเรื่องเต้นอ่ะโชว์หน่อยโชว์เต้นหน่อยเร็ว
อุ้ยเพลงอะไรเดีย
มาเร็ว เร็วโชว์เต้นหน่อยเร็วคุณเต้นเก่งอะคุณโชว์หน่อยสิคุณโชว์ skill หน่อยเร็ว
ไม่รู้ไม่ได้เตรียมตัวไง
เขาจะได้อยากมาดูไงเร็วเอาหน่อยเร็ว
ไม่อย่างนั้น
Baby Shark
โอ้ยเต้นเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยไม่เต้นเหรอ
เต้นนึกไม่ออกอะเพลงอะไรอะ
เอ้ยเอ้ยผมผมเต้นเพลงนี้แล้วกัน แบ่งแบ่งแบ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าประมาณนี้หอมปากหอมคอ
อ่าโอเค
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้น
ครับผม
เกมต่อไป
เกมต่อไป
เรามาพิสูจน์ skill dance กันกติกา
skill dance
โอ้
คือเต้นจากเพลงที่ได้ฟัง ขออุปกรณ์ค่ะ
มีหัวใจพิเศษ
ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อนครับ
เริ่มก่อนเริ่มก่อนก็ได้
หน้าผมละได้ได้ได้
กติกาคือคนที่ฟังเพลงเต้นแล้วให้เพื่อนอีกคนทาย
ครับผม อืม
ถ้าทายถูกคนที่ทายได้คะแนนไป
มา
โอเคพร้อมไหมคะ
ครับผม
พร้อมครับ
อันนี้ยืนนะต้องเต้นอ่ะ
ต้องยืนนะอ่ะผมยืนด้วยไหม
ยืน
อ่ะมา
โอเค พร้อมไหมพร้อม
พร้อมฮะ พร้อมแล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อย
ฮึบ
พูดมันออกมา พูดมันออกมา พูดมันออกมา
จี จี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 
ถูกต้องค่ะ
แหม
เพลงต่อไป
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ง่ำง่ำฉลามมันชอบงับคุณ
อ่ะ
ชื่อเพลง
ฉลามชอบงับคุณครับแต่ผมอะแต่ผมอะชอบคุณงับ
อุ๊
ไม่เออใช่เหรอ
Next
ฮะ
Next
next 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 fail next อะไรนะ next
Level
next เร็ว next level เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์ ฮะ
อ๋อ
เอ้ยแบงแบงแบงครับผมนี่เพลงนี้รู้จักอยู่แล้วโห
Yeah
ต่อ เพื่อนเพื่อนลดแรงนี่ใช่ไหมค่าทองซาว
อ่ะ
โอ้
มันเต้นยังไงนะแป๊บนึง เต้นไงนะ
ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านไหม next next
ผ่านครับ อ๋อ
อุ้ยชื่อเพลงอะไรอ่ะดิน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  flower ครับผม
เพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้าย เฮ้ย kick it
ใช่
เนี่ย ได้ไหม ได้ไหม
ได้
มาตาผมเต้นบ้างเหรอ โอ้ พูดเลยเรื่องเต้นผมเนี่ยเป็นรองใคร
โอเค
เออ
Fireboy ของพี่พี
เย้
ยูจีนอ่าโอ้มาโอ้ my god ใช่ไหม
ใช่ไหม เอ๊ะใช่เพลงเดียวกันไหมไม่ใช่
อ่า ตุรุตุรุอ่ะ
จึก ใช่ไหมไม่ใช่คนละเพลงเหรอ
ตุรุตุรุตุรุแล้วครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่า
Rescue This Love กังนัมสไตล์
อ่า
โคอิซึรุ
อืมอืมเพลง
อ่า Fortune Cookie
อ่า
ใช่ไหม
ถูกครับถูกครับ
ฮะพลังขึ้นเต่าเหรอ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเพลงครับ โอ้โห ยังไงนะ เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อ่า sorry sorry เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาคนละเพลงกัน ไปต่อฮะ
ดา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 ดีดาดาดีครับผม
ถูก ถูกค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาโอ้โอ้
รวมเป็น
คิโยมิเหรอ
อ๋อโอเค โอเค ถ้าอย่างนั้น
อ๋อเพลงฉันเหรอ
เต้นตัวจริงไหม จริง
ตัวจริงครับผม
เรา หาเราให้ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
โอเค
เย่ ได้ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยเต้นตายแล้วเต้นเต้นไม่เป็นอ่ะสรุปเต้นผิดเพลงด้วยนะเมื่อกี้ รู้สึกเขินเลยฮะ
โอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นอันนี้มาถามต่อแล้วถ้าอย่างนี้ตอนนี้เตรียมตัวกันยังไงคะ
ได้ครับ ตอนนี้เตรียมตัวกันยังไงใช่ไหมฮะก็จริงๆตอนนี้เราก็ได้มีการแบบ
โอ้ยชุบอ่า
การพูดคุยกันเนาะเรื่องเรื่องเพลงแล้วก็ได้มีการเวิร์กช็อปเบื้องต้นแล้วว่าเอ๊ะจะมีการร้องการเต้นอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะ
ใช่ มีโชว์ไปในทิศทางไหนเป็นเพลงแนวไหนมีอะไรบ้างเพราะว่าบอกเลยว่า
ใช่ครับผม
เราเรียกได้ว่าเรามากันหลายโชว์แล้วเราเราต้องคิดไว้เตรียมไว้หลายเพลงมากๆใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ทุกๆคนก็คือเตรียมพร้อมกับกับจิ้นกันให้ยับมากๆครับรวมถึงศิลปินทางค่ายยับทุกๆคนด้วยแล้วก็ทางพี่ๆครูจิ้นทั้งห้าคนด้วยครับผมทุกคนเตรียมตัวกันแบบค่อนข้างที่จะแบบหนักแน่นพร้อมที่จะมอบความสุขรอยยิ้มให้ทุกคนแล้วอ่าครับ
ใช่ ใช่ครับผม ก็คือ อ่า ใช่เรียกเรียกได้ว่ามาโชว์ศักยภาพมาโชว์สิ่งที่แต่ละคนแต่ละคู่ถนัดแล้วกันอ่า
ใช่ครับผม
โอเค แล้วหนักใจไหมวันนี้ต้องเจอยับหมดเลย
หนักใจไหม
ทุกคน เก่ง
ทุกคนเก่งฮะ
อื มใช่
แน่นอนมันเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ครั้งแรกหรือเปล่านั้นที่ได้ร่วม ขึ้นแสดง
กับศิลปิน
กับศิลปินทางค่ายยับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้โอเคไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าผม
ใช่ ใช่
ผมนั่งโนอึลและผมอยากจะเต็มที่เพื่อเพื่อแบบว่ามันก็คือการ
อ่า
challenge อย่างหนึ่งอะเนาะ
เป็นโอกาสที่เราได้ไปโชว์ศักยภาพและความสามารถให้คนในวงกว้างได้เห็นมากขึ้นอ่าใช่ครับผม
ใช่ฮะ ใช่แล้ว
แล้วอยาก ตัวอย่างศิลปินในค่ายยับที่จะมาโชว์ในเวทีนี้ ใครเอ่ย
เออ
พี่มิลลิ
พี่มิลลิพี่มายาลาบครับผมพี่เนม
อ่ะพี่มิลลี อ่า
เอ็ม ที พี่อัตตานะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนเลยเนาะเยอะแยะมาก
พี่อัตตา ใช่ครับเยอะเยอะมากใช่ครับ
ใช่แล้วเราอาจจะเห็นเอ้ยผมจะ spoil เกินไปหรือเปล่านะ
เฮ้ย
อาจจะมีใครมาหรือเปล่า
มีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงพูดถึงบอสพูดถึงโนอึล
ใช่ พูดถึงผม พูดถึงโมอ่ะ
คืออะไร
คือคืออะไร คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
คืออะไรคือคู่จิ้น
คือการร้องเต้นหรือเปล่า
ร้องเต้นอ๋อ
อ่า
ก็ใช่ไงพูดถึงบอสกับโนเอิญก็คือการร้องเต้นไง
ก็เป็นสิ่งที่แบบเราชอบเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้ว คนที่เขาจะมาแบบ
อ่าแน่นอนก็อาจจะมีอ่าศิลปินท่านอื่นๆหรือเปล่านะ
อ่า อ่ามาร่วมแจมด้วยหรือเปล่าอะไรคนที่แบบว่าเขามีความคล้ายๆกับเรา
ใช่แล้วครับผม คล้ายๆกับเรา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่า การร้องการเต้นอ่าหรือ
การร้องอ่ะ
มีแรปไหมมีแรป
มีเออ
มีแรป
ไหม
มันก็ต้องมีอยู่แล้วหรือเปล่าอ่า
โย โยอันนี้คือเสียงจากเด็กวัดอ่า
อ่ามา
โอเค
หรือคนที่มีสีผมคล้ายๆกันหรือเปล่าเอ้ย
อ่าสีผมคล้ายๆกัน สีทองเหรอ
แล้วนี่สีอะไรเนี่ย
สีทองใช่ฮะ
ถ้าอยากจะให้ spoil โชว์แบบนิดๆน้ำจิ้ม
spoil โชว์
มีท่อนแรปไหมหรือว่าจะโชว์
อืม
จริงๆผมพูดถึงอย่างที่โนอึลพูดไปเมื่อกี้เลยครับผมพูดถึงบอสโนอึลเนี่ยก็จะมีทั้งร้อง เต้น แรป
ร้องนิดนึงได้ไหม
กัน ร้องนิดนึง อ่ะร้องนิดนึงเหรอ
นิดนึง
นะ spoil ใช่ไหม
ใช่
งั้นผมเอาเพลงของอืมของของตัวเองได้ไหมฮะ ร้องเพลงของตัวเองได้ไหมฮะ
ได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยววันนี้สองทุ่มก็จะปล่อย เอ็ม วี ด้วยนะฮะอ่
อ่า
ใครอยากฟังขอเสียงหน่อ
า เย้ผมร้องสดๆโชว์เลยมา
ย
โหเพราะมาก
ยัง
อ้าว <laughs>
ขอบคุณที่เธอไม่รู้ว่าใจ ที่ได้มีเอาไว้เพื่อรักใครสักคนไม่ต้องหาเหตุผล ว่าฉันรักเธอ ได้ยังไง อ่าประมาณนี้แล้วกันครับ <coughs> ใช่
โนอึนอย่ายอมโนอึนโน
โอ้ย
โนอึนโน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
ผมอะยัง spoil ไม่ได้ไงเพราะว่า เพลงผมยังไม่ออกเอ้ย
อะ
เดี๋ยวผมร้องต่อจากท่อนจากของบอสละกันอ่า
อ่าเขาอยากร้องเพลงผมมาป่ะ
จะให้ไปมีคนไหนไม่ต้องการ แค่ฉันได้มีเธอความอ้างว้างก็หายไป
ยังมีเธอความอ้าง
รู้และได้เข้าใจ 영원히 사랑해요
เย้
ผมเป็นแฟนคลับตัวจริงนะอ่า
จริงเหรอให้เมื่อกี้คุณร้องผิดท่อนหนึ่งนะ
อ่ะเหรอ
โอเคถ้าอย่างนั้นอยากฟังอยากฝากอะไรไปถึงยับหน่อยบัฟเขาหน่อยเราจะฝากอะไร
อุ้ย ไม่กล้าบัฟเลย
โย่นะฮะพี่มิลลิพี่มายาล่ามาแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับผมผมก็จริงๆก็ร้องก็ได้เต้นก็ได้นะครับ perform ก็ได้นะฮะเพราะสนใจเอาผมไปอยู่ยับอีกคนไหมฮะไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะก็จริงๆก็
เฮ้ยบ้าบอ
เราก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าไปท้าทายอะไรเขาหรอกแต่ก็มาดิครับเออก็มาเลยอยากรู้เหมือนกันว่า
ศิลปินยับเนี่ย
จะขนาดไหนเชียว
เก่ง perform ก็เก่ง
ใช่
อ่าแต่พวกเราคู่จิ้นเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอ
เฮ้ย ไม่ไม่ธรรมดา
อ เดี๋ยวเราจะโชว์ศักยภาพให้เห็นว่าพวกเราคู่จิ้นเนี่ยก็สามารถร้องเต้นได้เหมือนกั่นอ่าแรปก็ได้อ่า
ใช่ ใช ครับผม เดี๋ยวผมจะเซิร์งให้ดูเลยหมอลำ
อ่าฮะ
ตึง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 อ่า
งงไปหมด
งงไหมว่า
โอเคสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะ อยากจะให้ฝากหน่อยค่ะว่าในคอนเสิร์ตนี้ ชวนแฟนๆมาซื้อบัตรหน่อย
อ่า
ซื้อบัตรได้ที่ไหนคะ
ครับผมก็อยากจะชวนทุกๆคนนะครับผมมาซื้อบัตรได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทคอนเสิร์ตดอทคอม
เดอะคอนเสิร์ตดอทคอมนะครับผม
นะครับผมอยากเจอทุกคนนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่
ใช่ครับ
พวกเราเนี่ยได้ แสดงเนาะแสดงโชว์คอนเสิร์ตร่วมกับพี่ๆศิลปิน เขาเรียกว่าระดับประเทศเลยนะกันนะ
ขออ้อนหน่อยได้ไหม
อ้อนอีกอ่ะอ้อนหน่อย
อ่า เบฟขา
เบบครับอ่าจ๋าว่าไงจ๋า
ที่รักครับโอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอ้อนสิอ้อนสิ
ขออีกที
ที่รัก ที่รักครับ
ครับ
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 เป็นที่รักเหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่ <coughs> เร็วอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
เบฟขาที่รักขาโบโน่จ๋า
ขาคุณโน้ตครับชอตตี้ครับมาเจต้าเบฟครับนี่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 อ่ะเอาก่อนเลยเอาก่อนอ้อนก่อนเลย
มาซื้อบัตรนะมา
ขออ้อนอีกที
ขออ้อนอีกทีอ้อนเลย
หวานหวานเลยหวานเจี๊ยบเลย
มันเจ็บ
โบโน่ครับเบฟขาที่รักคะ ซื้อบัตรมาดู BossNoeul นะรับรองว่าทั้งทั้งงานเนี่ยโชว์สุดพิเศษเร้าใจโดนใจแน่นอนบอกเลยว่าหลายๆเพลงเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนไม่ว่าจะร้องเต้นแรปทุกอย่างคือแบบไฟลุกบอกเลยและอาจจะได้ยินเพลงอะไรหรือเปล่านะที่ไม่ได้ยินที่ไหนมาก่อน
อืม อืม อ้อนคุณอ้อนจบแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมอ้อนบ้าง ชอตี้คร
ครั
บัโบโน่ครับมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าเป็นเวทีที่ใหญ่มากๆนะครับคนดูแบบคือมันเป็นกลางสนามบอลเลยครับผมแล้วก็คนดูเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเลยอยากจะเจอทุกคนจริงๆนะครับผมถ้า
บ
มีโอกาสอยากจะเห็นทุกคนเนี่ยอยู่รอบๆของพวกเรานะครับรอบๆตัวเราเลยเนาะเพราะว่า มันเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราก็เต็มที่มากๆแล้วก็รู้สึกเป็นโอกาสที่แบบที่อยากให้ทุกคนมาเห็นศักยภาพของเราแล้วก็ความตั้งใจของเราจริงๆนะครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะฮะใช่ที่
ใช่ครับ
The Concert นะครับ
เดอะคอนเสิร์ต ดอทคอม ครับผม
ใช่ครับผม
บอกเลยว่าถ้าบัตรโซเอาเนี่ยเดี๋ยวผมเดาะบอลโชว์เลยเอ้ยเพราะเขาจัดในสนาม
เฮ้ย ถ้าบัตรโซเอาผมถอดเสื้อเลยฮะ
เฮ้
ผมถอดเสื้อกลาง
ย
คอนเสิร์ตเลยได้ไหมจ๊ะ
นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวผมจะเดาะบอลโชว์
<laughs> นะฮะ
มีแฟนค่ะบอกว่าซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ รอกรีดค่ะ
โอ้ย น่ารักที่สุด
น่ารักจังเลยครับ
น่ารักจังเลย
อืม
น่ารักอ่ะ
มุมุ
โง่โง่
มีแฟนต่างชาติบอกว่า how so cute boss
อ๋อ thank you
โอเค
ภาษาอังกฤษบ้างไหมภาษาอังกฤษบ้างไหมสักหน่อยไหม
Uh, so in the fans can buy the ticket on link, yeah, and hope you hope you guys come to see us.
This link
We will do our performance. We will do our best.
อ่า <coughs> นะครับผม
ซื้อบัตรอ่าย้ำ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 อีกครั้งแล้วกันอ่า
ย้ำย้ำอีกทีหนึ่งครับผม ก็ซื้อบัตรได้ที่ เว็บ
the concert com นะครับผม
คอนเสิร์ต นะครับหรือว่าใครที่อาจจะพิมพ์ไม่เก่งนะฮะด้านล่างใต้ลิงก์นี้
อ่าขึ้นลิงก์ได้เลย
มีนะฮะผมสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับผมก็จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ละคู่เราจะได้ดูทั้งหมดคู่จิ้นทั้งห้าคู่แล้วก็การแสดงโชว์ระหว่างศิลปินค่ายยับพูดเลยว่าทุกอย่างเนี่ยต้องมีการคิดมีการเตรียมตัวออกมาดีที่สุดแล้วก็ทุกทุกทุกคนทุกทุกทีมเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าไงดึงศักยภาพของตัวเองออกมาแสดงโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเราทำอะไรได้บ้างแล้วก็รับรองครับว่าลุกเป็นไฟสนุกดุเดือดมันแน่นอนฮะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ บอกเลยว่าร้อนแรงกว่าเมษาหน้าร้อนของไทยครับผม
ร้อนร้อนแรงกว่าไมโครเวฟอะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้ย อะไรนะ
เฮ้ย
โอเค ค่ะ และไปพบกับทั้งสองคนได้ในคอนเสิร์ต
จิ้นกันให้ยับครับผมแล้วเจอกันนะครับ
ไม่ซื้อเสียดายที่หลังไม่รู้ด้วยนะ
อ่าใช่แล้วครับเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ